สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็พบกับช่วงเปิดตลาด อี พี สอง กันนะครับ โอ้โห จากที่ที่พี่พี่ทุกท่านเรียกร้องกันเข้ามา เมื่อไหร่จะทำคลิปเปิดตลาดอีกอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็เลยจัดให้เลยครับพี่ ช่วงนี้ก็เปิดตลาด อี พี สอง กันเลยครับ นี่ครับ อ่า มาพบกับเหรียญแรกก่อนเลยครับ นี่ อ่า เปิดรุ่นนี้ก่อนเลยครับ นี่ รุ่นรวย เก้าเก้า นะครับ เป็นรุ่นโควิดนะครับ นี่ครับ นี่ผมเปิดเหรียญให้ก่อนเลย อ่า นี่ปี สองห้าหกสี่ นะครับ นี่ครับผม ดูข้างในก่อนเลยครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นรวย เก้าเก้า นะครับ นี่ตอกเลขโค้ดด้วยนะครับ นี่นะครับผม เป็นรุ่นสู้ภัยโควิดนะครับ เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับผม อ่า เฮ้ย อันนี้เหรียญละ อ่ะ ใช่เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งครับ ผมพูดผิดนะครับ ละเมอแล้ว นะครับ พบกับต่อมาก็เหรียญนี้เลยครับ นี่ครับผม เป็นเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ นี่ครับผม แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม เป็นบล็อกแรกๆเลยครับ เหรียญเนี่ยเป็นบล็อกยันเต็มนะครับ นี่ครับ สวยกิฟนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ แล้วก็มี มี นี่ครับผม นี่ผิวทองแดงเดิมๆเลยครับ นี่ครับ ออกลุ้งๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ เลขโค้ด เก้าหก เต็มๆครับ นี่ครับ ด้านนี้ครับ คมชัดกิฟนะครับ นี่ครับ ตาอะไรคมหมดนะครับ บล็อกแรกๆนะครับ แล้วก็พบกับเหรียญต่อไปครับ นี่ครับผม เป็นเหรียญรุ่นรวยเพิ่มพูนนะครับ นี่ มีหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม แล้วก็หลวงพ่อพูนนะครับ เป็นสามเกจิดังอยุธยานะครับ นี่ นี่ครับผม สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็มียันของหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อพูนนะครับ นี่ครับผม แล้วก็มีถุงเงินถุงทองนะครับ นี่ครับ ก็มีเลขโค้ดด้านล่างนะครับ เหรียญนี้เปิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เหรียญนี่แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ เป็นเหรียญรวยมหาเศรษฐี เก้าสี่ นะครับ ปี สองห้าห้าแปด นะครับ นี่ครับผม นี่ทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์สวยเงางามมากเลยครับ นี่ นี่ครับผม เหรียญนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ ห้า เหรียญนะครับ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งให้ครับ นี่ครับผม สวยจริงๆนะครับ เหรียญนี้ผมชอบมากเลย ต่อมาก็ เหรียญนี้เลยครับนี่ กฐินสองห้าหกสามนะครับนี่ นี่ครับผมนี่ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับคำว่ารวยครับนี่ครับ กฐินสองห้าหกสามเปิดที่ สองร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับนี่ครับ เหรียญนี้เลยครับนี่ไตรมาสหกสามนะครับรวยเจริญพรเก้าเก้านะครับรุ่น รุ่นนี้เป็นของวัดศึกนะครับนี่ครับเลขหนึ่งศูนย์ห้าสองนะครับผิวออกลุงๆนะครับผมเหลือเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วครับเหรียญนี้ก็ นี่ครับหมดแล้วครับนี่อันนี้ก็อันนี้ก็เหรียญสุดท้ายเหมือนกันครับ นี่ก็ รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญแจกทานรุ่นรวยปลดหนี้นะครับนี่ครับผม นี่ สวยๆเลยครับนี่ครับ รุ่นรวยปลดหนี้นะครับนี่ครับข้างหลังนี่ต่อโค้ดตรงนี้ครับ นี่ครับสองห้าหกสามเหมือนกันครับรุ่นนี้ รุ่นเหรียญรุ่นนี้ก็เปิดราคาที่สามร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็เหรียญอันไหนกันดีนะพี่ๆชอบแบบไหนครับ นี่อ่ะรุ่นเหรียญประสบการณ์รถไฟเลยครับนี่ครับนี่ รุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับปีห้าเก้าปีหกศูนย์นะครับนี่ครับแท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ นี่ครับผม นี่เหรียญนี้ประสบการณ์สูงนะครับรุ่นรถไฟชนนะครับรถทัวร์ที่โดนรถไฟชนนะครับนี่ สวยเงาทองอลามเลยครับนี่อย่างกันเนื้อทองคำเลยครับนี่ครับ อืม เหรียญนี้ผมก็เปิดที่ราคาสามร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็มีเหรียญ รุ่นนี้มานะครับนี่ เหรียญของมูลนิธิมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญแจกทานนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม อืมเนื้อทองทิพย์นะครับนี่สวยๆแล้วครับเหรียญนี้ก็เปิดราคาที่สองร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับนี่ครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อราคากันได้หมดเลยครับพี่ๆครับผม ผมขายได้ผมปล่อยหมดนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ผมก็มีเยอะพอสมควรครับมีประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับรุ่นนี้ก็มีประมาณสิบกว่าเหรียญเหมือนกันครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็มีประมาณสี่เหรียญห้าเหรียญครับนี่อันนี้ก็มีประมาณสี่เหรียญห้าเหรียญนะครับของเก่าปีลึกกันแล้ว แล้วก็มีเหรียญนี่ครับ รวยหนุนดวงนะครับรุ่นใหม่ครับ นี่เพิ่งออกจากวัดเชิงเขาไม่นานนี่นะครับนี่ครับผม รุ่นรวยหนุนดวงก็เปิดที่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับผมเป็นเนื้อทองแดง ชนวนนะครับแล้วก็ เหรียญไหนดีครับ อ่านี่เลยครับนี่มี มีเหรียญนี่ครับ นี่ครับรุ่นรวยมหาลาภสี่สิบนะครับมหาลาภสี่สิบนะครับนี่ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อทองบล็อกเงินทองใหญ่นะครับนี่ครับบล็อกทองคำนะครับนี่ เหรียญนี้ผมก็เปิดที่บล็อกนิยมนะครับอันนี้อ่า อันนี้เปิดบล็อกนิยมครับเปิดในเช่าบูชาที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งครับแท้แท้ทันนะครับแท้ทันหลวงพ่อรวยครับ ปีลึกนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมครับผิวอาจจะเปิดนิดหน่อยนะครับนี่ครับ นี่แล้วก็มีเหรียญนี่ อันนี้จะเป็นออกลุงๆเลยครับนี่ครับนี่ก็อันนี้เป็นบล็อกเงินทองเล็กนะครับ นี่ผิวลุงๆครับนี่ ผิวสวยครับนี่ครับเหรียญนี้ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับ นี่อันนี้ผิว ทองทองแดงแบบลมดำแบบเข้มขังเลยนะครับนี่แบบไม่ผ่านการใช้งานเลยครับนี่ อันนี้ครับนิดนึงครับอันนี้เปิดที่ราคาหกร้อยบาทรวมจัดส่งให้นะครับนี่ครับ แล้วก็อะไรดีครับพี่ๆสนใจแบบไหนสอบถามเข้ามาอ่ามี ยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้นะครับนี่ นี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำให้อย่างดีเลยครับนี่ นี่ครับผมยิ้มรับทรัพย์เนื้อทองทิพย์นะครับ นี่ครับผมนี่ มีโค้ดไก่ข้างหน้าแล้วนี่ครับนี่ แล้วเลขโค้ดนะครับข้างด้านหลังจะไม่มีนะครับนี่ครับผมเลี่ยมกันน้ำให้อย่างดีนะครับเรียกค่าเลี่ยมกันน้ำก็ตกที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วนะครับพี่ๆครับผมอ่าเหรียญนี้กล่องมีกล่องอะไรครบหมดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ทองทิพย์อลามเลยครับนี่ สวยๆเลยครับอ่าเหรียญนี้เปิดราคาที่หกร้อยบาทรวมจัดส่งให้นะครับ อ่าเหรียญนี้เราก็ยังอยู่นะครับนี่ครับผม เหรียญนี่ ทองทิพย์หน้า หน้ากากเงินนะครับนี่ครับผม สวยๆเลยครับเหรียญนี้ก็เปิดราคาที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็มีอ้าวรวยเก้าเก้าเลยครับนี่ นี่เหรียญนี้รวยเก้าเก้าของแท้นะครับนี่ อันนี้รวยเก้าเก้าโควิด อันนี้รวยเก้าเก้า รวยเก้าเก้าอ่ารวยเก้าเก้าก่อนรุ่นโควิดครับนี่แต่ถ้ารุ่นโควิดจะเป็นไก่ชนนะครับอันนี้จะเป็นไก่ ไก่แจ้นะครับนี่ นี่ครับผมสวยๆนะครับนี่ นี่เหรียญนี้เขาตอกเลขตรงไหนนะผมลืมแล้วเนี่ย มีตอกโค้ดข้างบนนี่ครับแล้วก็ตอกเลข นี่อืม ตอกเลขตรงด้านนี้นะครับนี่ ตอกเลขจิ๋วมากเลยครับนี่ ซูมให้ดูครับนี่ นี่ครับนี่ครับผมเหรียญนี้เลี่ยมกรอบทองสูตรให้นะครับนี่ครับพร้อมใช้งานเลยครับสวยๆเลยครับนี่ครับ กรอบทองสูตรนะครับนี่ครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ นี่ครับผม เลี่ยมกันน้ำแล้วก็เลี่ยมกรอบทองสูตรให้เลยครับเหรียญนี้ก็เปิดที่ราคาห้าร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับมีกล่องเดิมอะไรครบหมดนะครับ พี่ๆชอบอะไรกันอีกครับนี่ เหรียญวัดซึกนะครับนี่ นี่วัดซึกเหมือนเลื่อนเลื่อนสองเลยครับนี่ครับ สวยเลยครับนี่ วัดซึกนะครับนี่ เลขสามเก้าหนึ่งห้านะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับผมเหรียญนี้ก็เปิดราคาที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งให้นะครับนี่ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ครับรวยเหลือล้นนะครับนี่ เป็นเหรียญที่มูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกเป็นการจัดสร้างขึ้นนะครับเป็นเรียกว่าเหรียญไตรมาสสองได้นะครับนี่ครับ เหรียญนี้ผมเปิดราคาที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับนี่ทองแดงรมดำนี่ครับเหมือนกับไตรมาสหนึ่งมากเลยครับนี่อันนี้ไตรมาสหนึ่งนะครับไตรมาสสองคล้ายๆกันนะครับนี่ ถ้า ใครอยากรู้รายละเอียดตรงไหนก็ กด มีผมทำคลิปรีวิวแยกไว้แล้วให้แล้วนะครับนี่ครับ รุ่นไตรมาสเก้าห้ากับรวยเหลือล้นต่างกันยังไงนะครับนี่ครับผม เอาอะไรกันอีกนะพี่ๆสนใจอะไรกันอีกครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ นี่ อ่ะ นี่ครับผมอ้าวเต่า หลวงปู่หลิวบ้างครับนี่ครับรุ่นเจ้าสัวปีสองห้าสามเจ็ดนะครับนี่ครับผมเนื้อทองแดงนะครับนี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ครับเจ้าสัวนะครับ แท้ทันหลวงปู่หลิวนะครับอันนี้ของหลวงปู่หลิวนะครับอ่า นี่ครับผม นี่เหรียญนี้เปิดที่ สองพัน บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับ อ่าแล้วก็เหรียญนี่ครับผมนี่เฮงแสนเฮงนะครับนี่ เนื้อทองแดงนะครับนี่ครับเต่าจิ๋วครับ หลวงปู่หลิวนะครับปีสามเก้านะครับ นี่ครับผม พี่ๆท่านใดสนใจเต่าก็ผมก็มีแบ่งนะครับมี มีนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับผม เหรียญนี้ก็เปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมจะส่งให้นะครับเต่าเฮงแสนเฮงนะครับ อืมพี่ๆท่านใดชอบรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยครับนี่ครับผมอ่าหลวงพ่อพัดก็ผมก็มีนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญมีดหมอคู่มหาบารมีนะครับนี่หลวงพ่อพัดนะครับ เลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับนี่ครับโอ้ เลี่ยมกันน้ำให้อย่างดีเลยครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ครับผมเหรียญนี้ผมเปิดเช่าบูชาที่ สี่ร้อย บาทรวมจะส่งให้ครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็อะไรดีนะ พี่ๆก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับผมก็ เปิดก็ เปิดได้นี่ รุ่นนี้ รวยปลดหนี้นะครับนี่ นี่ครับนวะนะครับนี่ เหรียญนี้เปิดที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับนี่ต่างกันครับนี่ นวะแจกทานกับนวะ เออไม่ใช่โอ้ผมพูดผิดอีกแล้วครับไม่ใช่นวะแจกทานนะ นี่ครับเป็นเหรียญแจกทานกับเหรียญหลักนี่นะครับนี่ครับผม นี่ครับขนาดต่างกันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับอืม แต่นี้เป็นเนื้อนวะครับนิยมครับ แล้วก็มีนี่อันนี้ผมก็ได้มานานแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับเนี่ย พี่พี่พี่ท่านใด รู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผมไม่รู้เลยว่าคืออะไรเนี่ยอันเนี้ย ถ้าพี่พี่พี่ท่านใดชอบสนใจก็ เช่าบูชากันได้ครับเหรียญนี้ผมเปิดที่ สามร้อยบาทรวมจัดส่งให้ครับเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ครับอันนี้ผมเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับยักษ์ มีสองด้านนะสองหน้าครับอันเนี้ยผมไม่ผมไม่รู้จริงๆครับ โอเคครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะ เปิดอะไรนะครับนี่ครับมีมีเนี่ยมีมีดหมอคู่เนี่ยครับ นี่กล่องเนื้อลุ้นเนื้อยังอยู่ครับยังมีอยู่กล่อง กล่องสุดท้ายแล้วครับเนี่ย ผมเอามาน่าจะครึ่งลังได้ครับขอเพื่อนมาก็ครึ่งลังนี่ มาเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วครับเหลือรุ่นสุดท้ายด้วยอันนี้ก็ผมก็ เตรียมเก็บไว้โชว์ลูกค้าตอนนั้นครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็กล่องเนื้อรุ่นเนื้อรุ่นอยู่ที่สามร้อยบาทรวมจะส่งให้ครับ ใครก็อยากลุ้นก็เอาลุ้นสนุกสนุกได้ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มี พระเข้ามาเยอะขนาดนั้นก็ก็มีเยอะแต่ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีเยอะที่แบบ พี่ๆอยากได้รุ่นไหนผมติดต่อจัดหาให้ได้ครับนี่ก็เป็นพระศิวลีนะครับอันนี้เขาให้มานะครับไม่ได้ปล่อยนะครับผมเอามาโชว์เฉย ผมไม่รู้ว่าของวัดไหนครับแต่สวยนะครับผมเขาให้ผมมานี่ นี่ครับผม พระศิวลีนะครับนี่ครับ โอเคครับแล้วก็มี สมเด็จหลวงพ่อรวยยังอยู่นะครับนี่ครับนี่ สมเด็จปีสาม ปีสี่สองครับนี่รุ่นฉลอง สมณศักดิ์นะครับ พัดยศนะครับนี่ครับผม สมเด็จองค์นี้ก็เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะใหญ่กว่าสมเด็จปกติมากเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เลทรุ่นนี่ เลท กฐินพระราชทานหลวงพ่อรวยก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับก็เลทเส้นนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทรวมจะส่งให้นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับผมป้ายแดงซีนเดิมเลยนะครับโอเคครับ แล้วก็ มี รวยทันใจก็ยังอยู่นะครับนี่ นี่ครับผม รวยทันใจครับแท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับเลขห้าเจ็ดหกหนึ่งนะครับโอ้ยเกือบ เกือบสวยนะครับนี่ครับเนื้อทองแดงอันนี้เป็นเหรียญกรรมการนะครับเปิดที่ ห้าพัน บาทถ้วนเลยครับรวมจะส่งให้นะครับพี่ๆท่านใดติดต่อสอบถามก็ อยากได้รุ่นไหนต่อราคายังไงโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาทั้งทั้งเพจทั้งคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่ๆร่วมกันคอมเมนต์กันได้เลยครับผมอ่านตลอดนะครับไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆสนใจองค์ไหนก็ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสายด่วนตรงเข้ามาได้เลยครับยังไงก็ทักเข้ามาแคปรูปอะไรกันเข้ามาได้ครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ